แสดงว่าถ้าฝั่งนู้นไม่เปิดโปรมึงก็ไม่เปิดใช่ไหม
เดี๋ยวกู ใช่ คือถ้าเล่นปกติก็คือปกติ
โอเค
แต่ถ้าไม่ปกติเมื่อไหร่เท่านั้นแหละตามนั้นเลย
อือฮึ กูไปทางนี้แล้วกัน
เพราะกูไม่เปิดโปรใส่คนมั่ว กูแบบเป็นโปรมีจรรยาบรรณไง
อ๋อมีจรรยาบรรณด้วย
เนี่ยกูแม่งมีจรรยาบรรณ
โปรมีจรรยาบรรณ <laughs> แมปอย่างขี้
แล้ววันนี้มึงหยุดเหรอ่ะหรือยังไง
อะไร
วันเนี้ยหรือหยุดปกติ
ก็ทำงานปกติกูเพิ่งกลับมากูเพิ่งรับแม่ที่ทำงานมา
อ๋อ วันนี้กูเพิ่งหยุดไง
กูว่าลูกกตัญญู
เพิ่งตื่นมาพอดีเห็นเฮียข้อความเฮียเต็มหมดเลย
อ๋อ เจ็บไป
กูหยุด3 วันเลยหยุดวัน6 7 8
อันนี้คือมึงจะอวดกูใช่ไหมเนี่ย
ใช่กูอวดมึงอยู่
ข่วยเหอะ เฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้วไปตรงจุดวางระเบิดแล้ว มันกำลังวางระเบิดเว้ย ไอ้เหี้ย อยู่ชั้นสองตัวหนึ่งอยู่ชั้นล่างตัวหนึ่ง เออตรงนั้นตัวหนึ่งโลมาก มีตัวออกเกมไปคนหนึ่ง
มันออกไปทำไมนะ
ออกมาทำไมเนาะ
อยู่โปรไฟล์มาดิเฮียแมวแม่งควยตุง
1 hour later.
กูลบไป170 บาทแล้ว
แล้วก็ไม่เดิน
ชนะกี่ตาเปิดอ่ะ
กู AK เลยอ่ะ
อ้าวมึงเอเคเลยเหรอ
AK เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
1 hour later.
มาฮะเราจะมาทดสอบสังคมกันนะฮะ
มาทดสอบสังคม โดยการเปิดแฮก
ว่ามันจะ ถ้ามันเปิดเราก็เปิด
อยู่ในพิษเต็ม
อยู่ในเหี้ยอะไรกูฟังเรื่อง ที่เดิมคิดหรือเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเป็นวอลเลอร์เฉย
เฮ้ย อย่างนี้ก็เอาเลยดิ
เอออยู่กูเอาเลยนะ
รอก่อนเดี๋ยวเพิ่ง มันอาจจะไม่โปรเลย ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปกันไปกันโอเคไปกัน
อย่าเพิ่ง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  ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดโลมากครับต้องบอกว่าครับเลือดครับ กูบอกว่าอย่าพึ่ง <laughs> กูบอกว่าอย่าพึ่ง
อ่ะเดี๋ยวนี้เอาไงต่อ
ไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่าพึ่งแม่งทดสอบสังคมแม่งด้วยทันทดสอบเหี้ย
easy win ไปมาดูพา win เลย
ไอ้เหี้ยดูอีก โลอะ
รู้มากไอ้ชิ้นนี่มันรู้เว้ยเป๊ปมันรู้เว้ย
อืม
ไอ้เหี้ยรู้ มันเล่นดูยังไงกูเนี่ยไอ้สัส
ดูวะ
ยังอยู่ใช้สเกลหน่อยเห็นได้ยินเสียงไหมนะ อยู่ด้านบนตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ด้านล่างที่เดิมที่มึงโดนยิงตาย อุ้ยไอ้เชี่ยเลือดไปเหลือ17แล้วเว็บไปเอามาดิ ยัดเลยยัดเลย ใส่ยัดใส่ ด้านล่างด้านล่าง ไอ้ยัดใส่ใส่ยัดไข่ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ
เดี๋ยวกูไปฟังนู้นเอง
แล้วอยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเดี๋ยวกูรอให้
โอ้โห ไม่ตายได้ไงวะ
หมดเลือดอย่างโลไอ้เหี้ยกูปาแฟดใส่มันยังตายเลยเนี่ย
โผล่มา
อยู่ทางขวามือตรงรถ
แม่งปลาแฟดเลยกู
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยมันโกรธมันโกรธเหี้ย ยังไม่โกรธเกรี้ยวอ่ะ
ฝั่งนู้นโปรฝั่งเราโปรโอเค โปรหนึ่ง
ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งฝั่งนู้นโปร
เอาไง
ดักก็ได้ดัก มาตรงมาหน้ามึงมาหน้ามึง ไม่ระเบิดดรอปดักได้นะ
อยู่ไหน
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเลยไปเอาระเบิด ไกลละหลังกล้อง กล้องซ้ายมือ อะ เหี้ยสัตว์ แล้วมันกระสุนเข้าหัววะ
กูมันเล่นเหมือนโปรอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เหี้ยแม่งโปร
เดี๋ยวกวนหน้าจอเป็นหลักฐานว่าอ๋อกูไม่ได้โปรนะอะไรอย่างเงี้ย
โปรต้องเจอลูกซองไอ้สัส มาฝั่งกูมาฝั่งกู
โอ้โห
เกมตัวตุ่น
เอ นูบอลเลย
นูแฮก
<laughs> ไอ้ของเรามันของจริงกว่าป่าลงแรง
ไปอย่าพร้อมแล้ว
1 hour later.
มึงดูนะพอเรามีโปร แล้วทีนี้เรามีทีมแบบปาร์ตี้แต่ดูฝั่งโน้นดิมาโซโล่คือเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> พอเล่
ความ
นแบบตอนไม่มีโปรโอ้โหฝั่งนู้นตี้ห้าแถมมีโปรอีกฝั่งเราแม่งตี้โซโล่แถมมีตี้คู่อะไรอย่างนี้แม่ง โคตรยุติธรรม
ยุติธรรม ความยุติธรรมไม่ใช่ เราถึงแม่งแรงแบบกระจุยกระจายอะ
เออ แล้ววันนี้เราก็มาทดสอบสังคมกับสังคมที่แม่งไม่มีโปรมึงดูสภาพดิ
เพื่อ
เอาไง จะลองดูก่อนใช่ไหม
ก็ลองดูเชิญมาก่อน
โอ้โห-300นี่มึงจะให้กู อันนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
แม่งกะให้กูไปอยู่แบบ หลักหน่วยอะ
เอาก่อนกูเจอโปรแต่คราวนี้ไม่ กูมาพร้อมกับโปร
เดี๋ยวเพิ่งโดนสรุป
ก็คราวนี้ไม่มีไงยังไม่รู้ไงแต่ปกติที่เราเจอเราก็เจอแต่โปรเว้ยฝั่งตรงข้ามที่มาตีห้า
จริง
แต่คราวนี้เรามา สองตี้ทางนู้นแม่งโซโล่
ไปนำไปไหนสโก
คุณฟุกครับคุณฟุก อยู่ตรงไหนครับประตู อย่างนั้นโอเค
72กันแล้ว
โอ้ย โดนหัวเต็มๆ สวยสวยสวย
เออ เนี่ยถ้ากูแบบเป็นคนไม่สนอะไรกูเปิดไปแล้วเนี่ย
มึงเป็นคนดีเว้ยมึงเป็นการทดสอบสังคมไง
แบบหมุน เหี้ยทดสอบสังคม
ทดสอบสังคม
สังคม สังคม A3 B2 เอ้ย B 1อีกตัวเองไป B ดีกว่า
ไอ้คนมึงอย่าเพิ่งใช้ดิที่จะบอกกูด้วยถ้าเกิดมันโปรค่อยบอก
เออเออเออ
กูยังมีความแบบว่า เขาเรียกว่าความยุติธรรมในตัวกู กูคือแบ็คแมน
ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง
อะไรของมันวะ กระโดดมากูนึกว่ามาริโอ
แฮกเปล่า
อย่าเพิ่งเสิร์ฟซี
ใส่รุ่นไอเราไอเต้าปะไลตะลิงตุย เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอางี้ถ้ามึงรู้ว่าฝั่งไหนมาเยอะมึงไปอีกฝั่งหนึ่งเว้ย แล้วมึงก็ระเบิดไปแพนซะถ้าเกิดมีตัวไหนย้ายมา ดันมาหามึงอ่ะจะถือว่าโปร
手包的，快来吧！
อืม
คิดว่าไง
แปลก
แปลก
ๆให้ไป4 เต็ม 10ความสั้น
ๆตอนนี้เห็นอยู่ไหนอยู่เข้าซ้ายเหรอ
อืมเข้าใจไปแล้ว
แอดไซด์
อืมรู้ด้วย กูให้เลยเป็น6 เต็ม 10
โอเคมาเริ่มการ ยกเลิกการทดสอบสังคมไหมเนี่ย ยกเลิกการทดสอบสังคม
มา ขอหน่อยสักกระบอกดิเฟรม
ก็บอกอ่ะ
เอาเลยมึงใช้ไปเลย เดี๋ยวกูจะเน้นขยี้ไอ้เหี้ยตัวนั้นเอง กูว่ามาแล้วแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละ ขึ้นไหนแล้ว มันไม่ยอมเปิดไว้มันเล่นเนียนเลย ยังแบบยังเนียนไว้ก่อนโฮไว้ก่อนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูก็ขยี้กูก็ขยี้แต่มันอ่ะ
แบบช้าไว้ก่อนอะไรเงี้ย
เออ ไอ้แจ็คนี่โดนกูเล่นแล้ว เหี้ยอะไร
เดินซ้อนกันมากูละงงเลยเหี้ย
ปืนเหี้ยไม่เข้าหัวควยปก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 
ปุ๊บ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 
ไอตัวโปรยูเอมาดันใส่ละ มึงดักดิมึงได้นะเว้ยมันดันมาละ มันดันเอเมนมา มันดันมาค่อยๆดันค่อยๆดันมา กำลังเดินไปอยู่ ใกล้ถึงตรงนี้ละ
อ้าว
เด้อมันรู้ไอ้เหี้ย เรียกมันรู้
กูมาแป๊บ เปลี่ยนสายก่อน
เออไปไหนอะ
เปลี่ยนสาย
อ๋อ เนี่ย
压的好啊！
เอาเลยไหม
ยังดีกว่า เปิดมาหน่อยเด้
ดูดิเหี้ยระหว่างโปรไทยกับโปรจีนใครชนะ
มาดูโปรไทยกับโปรจีน กูยังไม่เปิด AA นะ กูปิดไว้ก่อน Anti Aim รอเดี๋ยวรอมัน
这么长的分啊！
เดี๋ยวรอมันหมุนใส่ก่อนถ้าหมุนใส่เดี๋ยวกูเปิด AA ส่วน มันเปิดแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินมาละ
给他发啥音？
กลางหลายตัวเลย
ข้างบนมาปะ
ตามมาเป๊ม มาไม่มาไม่มา เจอกูล้างแค้นมั่งไอ้เหี้ยพวกจีน
<laughs>
你别杀了，我等你们给自己看。
เจอกูเอา เจอกูเอาคืนมั่งไอ้เหี้ยพวกมึงทำกูไว้เยอะไอ้เหี้ย
知道冷却规则，我打他不会冷却。
แก้แค้นยังไม่สาย
反正你看着办吧。
ไอ้ไงมันยังไม่สะใจไอ้สัส
Nice，你妈妈的，正义执行了，这畜生！
ทำไมทีนี้มึงโดนวะ
他这个
ทำไมกูโดนวะ
这太你妈明显了。
咋不打背身？好汉不打背身。
อ๋อโดน cooldown ไอ้เปม
อ๋อ
โดน cooldown 20 ชั่วโมง ทำเครื่องหมาย gameplay ของคุณว่าผิดปกติ เรียบร้อยเลย cooldown เลย
เหี้ยทำไมทีมันเล่นมันไม่โดนทำไมทีเราเล่นโดนวะ
นั่นดิ